สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ eFin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะสำหรับหัวข้อวันนี้ที่ผมตั้งใจจะพูดถึงนะครับก็คือสหรัฐขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสองเท่านะครับบังคับเงินทุนเคลื่อนย้ายนะครับ เราทราบกันอยู่แล้วล่ะว่าภาพใหญ่จะเป็นยังไงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยก็เคยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและมันก็ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยเราลำบากเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยย้ายฐานการผลิตพอเราดูตัวเลขเศรษฐกิจของเวียดนามแล้วทำไมว่าเวียดนามเนี่ยเขาโตมากกว่าไทยหลายหลายคนย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนามซึ่งอันนั้นผมว่าโดยพื้นฐานเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเข้าใจได้อยู่แล้วแต่คราวนี้มันกระทบเรื่องการลงทุนอย่างไรนะครับและมันมีมิติอื่นไหมนะครับแล้วก็อัปเดตความรู้กันจริงๆไม่ว่าเราจะวิเคราะห์นโยบายอะไรก็แล้วแต่ลงทุนอะไรก็แล้วแต่โดยธรรมชาติเราจะวิเคราะห์เป็นสองระยะนะก็คือระยะสั้นกับระยะยาวนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดสินใจ action ถูก ผมยกตัวอย่างคล้ายๆเกณฑ์ซื้อขายเนี่ย ถ้าเกิดว่า ภาพใหญ่เนี่ยมันขึ้นภาพเล็กมันลงเนี่ยเราจะ action ยังไงนะครับแต่สำหรับสถานการณ์เนี่ย มันกลายเป็นอย่างนี้นะสำหรับสำหรับเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็คือว่า ภาพเล็กเนี่ย มันต้องเกิดผลดีอยู่แล้วก็คือ strong ขึ้นนะครับแต่ว่าภาพใหญ่ในเงินดอลลาร์เนี่ยแนวโน้มน่าจะอ่อนค่านะครับผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับในส่วนของดัชนี ยู เอส Dollar Index นะ เบื้องต้นเนี่ยอันนี้เป็นกราฟ week หนึ่งแท่งหนึ่ง week นะครับสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับอยู่ในแนวโน้มแข็งค่าขึ้นแต่ก็แข็งค่าได้ไม่นานมากนะอ่าแข็งค่าระยะสั้นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะ ดูดีขึ้นนะตามเหตุผลที่บอกไปเพราะว่า นโยบายเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่า เขาฉีดเงินเนี่ยตรงเข้าไปในระบบหมุนเวียนเลยคือประชาชนเอาตรงๆนะครับชนชั้นแรงงานเนี่ยเขาได้เงินต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นถูกไหมเออพอเขาได้เงินต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็ไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย คราวนี้พอเขามีเงินเพิ่มขึ้นสองเท่ารายได้ก็เพิ่มขึ้นเยอะเราคงคุ้นเคยกับประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นกับดักของของทุนนิยมก็คือว่าเวลาเราขึ้นค่าแรงสองเท่าแล้วเนี่ยความยากเลยคือจริงๆแล้วเราเนี่ยไปคุมให้สินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นเนี่ยมันขึ้นราคาตามไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นมันจะขึ้นราคาตามเพราะฉะนั้นเนี่ย เราขึ้นให้เขาไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยต้นทุนในชีวิตเขาก็เพิ่มขึ้นอยู่ดีค่าเช่าค่านู่นค่านี่มันจะเพิ่มขึ้นอยู่ดี นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับก็จะกระทบเนาะอ่ะ คราวนี้เราก็เลยรู้เลยว่าโอเคเม็ดเงินไหลเข้าไปในระบบนะแต่ว่าหนี้เพิ่มขึ้นเพราะเงินที่เอามาแจกจริงๆเนี่ยก็คือก่อนหนี้ถูกไหมอ่าก่อนหนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าดอกเบี้ยเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันนะอ่าดอกเบี้ยต่ำถ้า จี ดี พี เนี่ยเติบโต กว่า ดอกเบี้ยก็ยังพอทนได้อ่านึกออกไหมก็ยังพอทนได้เราไปดูตัวเลข เศรษฐกิจสหรัฐนะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเห็นไหมดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงินเฟ้อเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ศูนย์ ถ้าเกิดว่า จี ดี พี เนี่ยปีหน้าทั้งปีของสหรัฐเนี่ยกลับมาโตมากกว่าดอกเบี้ยจ่ายมันเหมือนกับทนได้อะแต่เป็นการทนแค่ชั่วคราวนะเพราะว่าหนี้เทียบรายได้เนี่ยก็คือเรียกง่ายว่าเขามีหนี้เนี่ยมากกว่ารายได้อะแหละ ปัจจุบันนะครับสหรัฐก็ให้ดูหนี้เนาะหนี้เขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่เคยลดลงเลยแหละแล้วก็นิวไฮไปอีกและถ้ามาตรการนี้ใช้จ่ายนะจริงๆมี หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านแล้วที่ช่วยเรื่องโควิดใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกเพราะฉะนั้นหนี้ตรงนี้ก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีก อ่ะ เรียกง่ายว่า ระยะสั้นดีระยะยาวเนี่ยความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับแล้วก็แรงงานพอใจอยู่แล้วล่ะลดปัญหาการประท้วงนะครับเพราะว่าอะไร โดยธรรมชาติเราเรา เอ่อถ้าเราเรียนเรื่องทุนนิยมเราจะพบว่าจริงๆแล้วความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือคือศัตรูของระบบทุนนิยมเลยเพราะฉะนั้นทุนนิยมที่ดีต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนกินอยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีนะเขาจะได้ไม่ต้องประท้วง สินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องมีความรู้สึกว่ามันซื้อได้ง่ายอย่างเหตุการณ์ของการประท้วงฮ่องกงนะเอาจริงๆนะครับ ในมุมในมุมของของเศรษฐศาสตร์เรามองว่า อย่างเช่นถ้าใครเคยดูที่ผมโพสต์ไว้นะครับในในในเพจเนี่ยอย่างราคาอสังหาในฮ่องกงเนี่ยเขาไม่ใช่ราคาที่คนยุคใหม่จะซื้อได้แล้วอะราคามันแบบ มันเวอร์ไปแล้ว เมื่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาซื้อพวกปัจจัยสี่พื้นฐานในชีวิตไม่ได้เนี่ยมันก็แบบ ไม่ค่อย happy อะมันก็จะเริ่มเครียดเอางี้นะ ถ้าเกิดว่าประชาชนมีตังเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยประท้วงหรอกสังเกต มันมันมีความเห็นต่างแต่พอเศรษฐกิจมันเติบโตอยู่มันก็อาหยวนหยวนกันได้ป่ะเพราะว่ายังมีกินมีใช้แต่เวลาเศรษฐกิจแย่เนี่ยไอ้ความเห็นต่างเนี่ยมันจะเริ่มเป็นประเด็นรุนแรงขึ้นมามันเป็นทุกทุกประเทศทั่วโลกนะแล้วมันก็เป็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะก็ต้องลองดูเนาะเอออ่ะ คราวนี้ ผลกระทบระยะยาวก็คืออะไรก็มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะสูงขึ้นในระยะยาวเพราะว่า เราเอาเงินเข้าไปฉีดเมื่อกี้พูดไปแล้วคราวนี้เงินดอลลาร์เนี่ยในระยะยาวเนี่ยหมายความว่าอะไร เอ่อผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะจริงๆสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะหนี้เขาเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วสหรัฐเนี่ยเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดหรือผมเรียกง่ายๆว่าคล้ายๆบริษัทอะทำมาแล้วไม่มีกำไรอะ ค้าขายดุลบริการนู่นนี่นั่นสุดท้ายสหรัฐขาดทุนแสดงว่าจริงๆแล้วเขาขาดทุนด้วยก็เรียกง่ายว่าประเทศเนี่ยไม่ได้มีเงินด้วย เออแล้วก็หนี้เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็ สูงขึ้นเรียกง่ายว่าตอนนี้ระยะยาวเรายังไม่เห็นทางที่จะใช้หนี้ แล้วการที่เราเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำก็มีโอกาสที่จะเกิดเงินเฟ้อ ซึ่งตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ยมันมากกว่าดอกเบี้ยอยู่แล้วคือ หนึ่งจุดสี่ เงินเฟ้อนะขนาดว่ามีโควงโควิดอะไรเนี่ยก็ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเงินเฟ้อต่ำใช่ไหมแต่สหรัฐเนี่ยอย่างอย่างจีนอย่างเงี้ยอะ เงินเฟ้อ ศูนย์จุดสอง ดอกเบี้ย สามจุดแปดห้า อย่างเงี้ยเขาก็ยังคุมเงินเฟ้ออยู่ แต่ตอนนี้สหรัฐก็คือว่าเงินเฟ้อ หนึ่งจุดสี่ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า และเราคงเคยได้ยินว่าเฟดเนี่ยตั้งใจจะคงดอกเบี้ยไปสามปีนับตั้งแต่ปีที่แล้ว แสดงว่าต่อจากนี้อย่างน้อยอีกสองปีใช่ไหมหกสี่ หกห้าเนี่ยน่าจะคงดอกเบี้ย คราวนี้พอมันดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าเราเอาเงินอัดฉีดเข้าไปในระบบจริงๆสองปีนี้มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะสูงขึ้น หรือมีโอกาสที่เงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย จะต่ำลงกว่านี้อีกนะเอาตรงๆนะสมมติถ้าเกิดเราดูภาพใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะด้อยค่าลงไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้นเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะในสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ระยะสั้นมีอะไรอีก กำไรบริษัทบางแห่งอาจลดลงบางบริษัทบางแห่งอาจเพิ่มขึ้นคือต้องบอกว่าบริษัทไหนที่มี แรงงานขั้นต่ำเยอะคงกำไรลดลงแหละแต่บริษัทไหนที่มีแรงงานขั้นต่ำน้อยแต่ว่าได้ผลประโยชน์จาก จาก แรงงานขั้นต่ำเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยเราเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็คง happy นะครับ แต่ว่าระยะยาวก็คือบริษัทด้านการผลิตบางแห่งอาจย้ายฐานการผลิต ก็คล้ายๆไทยที่ได้รับผลกระทบแล้วย้ายไปเวียดนาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผลดีกับไทยไหมเพราะว่าบางส่วนอาจจะย้ายมาไทยแต่ถ้าย้ายไปเวียดนามถูกกว่าไทยนะเอางี้ <laughs> เขาอาจจะย้ายไปเวียดนามทีเดียวไงไม่ย้ายมาไทยก็ได้คือเราก็เราก็เห็นพาดหัวแหละว่าเออโอเคนโยบายเนี่ยมันอาจจะทำให้ประเทศไทยดีก็ได้แต่ ถ้ามันมีประเทศที่ต้นทุนต่ำกว่าเราอยู่เนี่ยก็ผมก็ไม่มั่นใจนักนะว่ามันจะต้องย้ายเข้าไทยมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าจริงๆประเทศไทยก็ลุ้น อี อี ซี อยู่ใช่ไหมว่าให้เขาย้ายเข้ามานะครับ คราวนี้จากสิ่งเหล่านี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับผลกระทบเกิดขึ้นอะไรก็ตอกตอกย้ำว่าเฮ้ย สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมก็คือว่าธีมหลักในภาพใหญ่เนี่ย ในระยะยาวเนี่ยเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะด้อยค่า ในระยะยาวแต่ในระยะสั้นเนี่ยที่มีนโยบายช่วยเหลือนู่นนี่น่าจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐดีเพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจได้ไม่ยากว่าเออ มันน่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะถ้าเราพูดถึงทิศทางทองคำเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะ อาจจะปรับตัวลดลงในระยะสั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโหสหรัฐเนี่ยน่าจะแก้ปัญหาระยะสั้นได้เราเอาเงินอัดฉีดเข้าไปแล้วช่วยขึ้นใช่ไหมแต่ในระยะยาวก็ต้องบอกว่าโอ้โหสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า ยังไง ก็มีความเสี่ยงสูงอยู่ดีนะ ว่าดอลลาร์มันจะด้อยค่าซึ่งทองคำก็จะเป็นสกุลที่เอาไว้ป้องกันความเสี่ยง นะครับ เออเพราะงั้นไอ้เรื่องเงินเฟ้อสูงๆเนี่ยก็ยังต้องระวังนะครับแล้วก็ ธีมหลักยังยังเป็นอย่างนั้นนะครับก็อันนี้ก็ขออนุญาตขายของสักหนึ่งเพราะงั้นสำหรับใครที่สนใจสำรองทองคำนะเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงที่ว่าเงินอาจจะเฟ้อนะครับโดยเฉพาะเงินสกุลดอลลาร์นะครับก็เป็นสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งเอาละกันนะที่ไว้ป้องกันนะครับเป็นการซื้อขายทองคำรูปแบบดิจิตอลนะครับสังเกตว่าราคาซื้อขายเนี่ย ถูกกว่าสมาคมทองคำอย่างเช่นสมาคมทองคำเนี่ย สองหมื่นหกพัน ขายนะ สองหมื่นหกพันสองร้อย อันนี้ขาย สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทถูกกว่า ราคารับซื้อก็รับซื้อสูงกว่านี่เขารับซื้อ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย แล้วรับซื้อ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทที่สำคัญ ตรงเนี้ย spread สมาคมทองคำเนี่ยห่างกันร้อยหนึ่ง spread ของเราเนี่ยต่างกันห้าบาทเรียกง่ายว่าราคาซื้อขายถูกกว่าก็มีความได้เปรียบที่สำคัญเนี่ย รับซื้อขายด้วยเงิน สินทรัพย์ดิจิตอลด้วยนะ crypto commerce ด้วยนะใช้ ยู เอส ดี ที นะซื้อซื้อทองคำออนไลน์เราได้นะครับโอเค อ่ะ คราวนี้ เราไปดูต่อนะครับ หลังจาก ธีมนี้เพราะฉะนั้นเราย้ำธีมนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มยังไงนะครับ เราก็ไปดูราคาทองคำอ่า เมื่อกี้พูดถึงทองคำสักนิดนึงนะครับ ก็สำหรับราคาทองคำก็อย่างที่บอกครับ ระยะสั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวแต่ระยะยาวยังคงน่าจะ strong อยู่ หมายความว่า ยังน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีเอาไว้ป้องกันความเสี่ยง แต่ว่าโดยกราฟเทคนิคต้องบอกก่อนนะ สังเกตก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะ หมายความว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับยังอยู่ในแนวโน้ม ขาขึ้นอยู่นะครับ ทั้งกราฟ week กราฟ day เลยนะครับ ส่วนทิศทางของ อ่าเดี๋ยวดู อ่าสถาบันแล้วก็ ต่างชาติว่าเขา action ยังไงเกี่ยวกับ Gold Future บ้านเรานะว่ามีการกันสำรองสำรองความเสี่ยงอะไรไหมนะครับ ตามความเข้าใจผมเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าสถาบันเนี่ยนะครับ ขายแต่ว่าต่างชาติซื้อมากกว่าค่าเฉลี่ย เอาเรียกง่ายว่าตอนเนี้ย ทองคำในบ้านเราสถาบันกับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเห็นต่างกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะออกออกหน้า sideway ต่อไปนะสำหรับราคาทองคำนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ แล้วก็เงินนะเสี่ยงต่ำนะครับ ทองคำเนี่ยก็คง back up นะอย่างที่บอกนะครับธีมยังอยู่เหมือนเดิมสินค้าโภคภัณฑ์น่าจะเป็นทองคำน้ำมัน นะครับแล้วก็หุ้นที่ซื้อขายสหรัฐก็ยัง new high อยู่นะ บี ที ซี ก็ยอมรับว่า Bitcoin ที่พูดมามันก็ยัง new high ตราสารหนี้ก็โชว์ตัวเลขไปแล้วนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเนี่ยนะครับตัวที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ซื้อตราสารหนี้ไทยในช่วงครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนี่ย เยอะเป็นพิเศษซื้อเยอะขายน้อยเรียกง่ายว่า ธีมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมแต่ ตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆให้ไว้เป็นสีเหลืองนะ จริงๆก็ให้ให้ให้เป็นสีเหลืองนานแล้วแหละก็คือลุ้นเหมือนกันอะแต่ต้องเตือนภัยอย่างนี้นะสำหรับคนที่เล่นหุ้นนะ ตอนนี้ในส่วนของต่างชาติเนี่ยขายหุ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยแล้วแล้วก็ short in short index future ด้วยมากกว่าค่าเฉลี่ยด้วยแล้วสถาบันก็ขายด้วย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้โดยแนวโน้มเนี่ยดูไม่ดีเลยต้องบอกว่า fund flow เนี่ยนะครับทั้งต่างชาติทั้งสถาบันเนี่ยขายออกประกอบกับกราฟของเซ็ตห้าสิบหุ้นขนาดใหญ่ตอนนี้ ยังอยู่ในโซนพักฐานเรียกง่ายว่า ยังย่ออยู่แต่ยังเป็นย่อที่ภาพ week ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ว่าภาพ day ก็ดีภาพรายหกสิบนาทีก็ดีนะครับกราฟยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับเพราะฉะนั้นยังต้องระวังต่อไปในระยะสั้นครับสำหรับใครที่ มีคำถามนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้ครับยังไง ถ้าตรงไหนผมตอบได้ผมจะตอบให้นะถ้าตรงไหนผมตอบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ วันศุกร์ครับสวัสดีครับ